สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sapayakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะ รายเดือนของชาวราศีธนู ประจำเดือนมิถุนายน 2568 ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชาวราศีธนู ในเดือน นี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของ <coughs> การงานในเรื่องของการเงิน สุขภาพโชคลาภนะคะ ส่วนเรื่องความรักสาจะทำอีกคลิปหนึ่งให้นะคะ การทำนายดวงนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสติ ดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะ ราศีธนูนะคะ ราศีธนูเนาะ มาดูไพ่ใบแรกกันเลยค่ะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Fool ค่ะ The Fool ได้ไพ่ราชินีถือดาบนะคะ Hermit The World ค่ะ ต่อนะคะ Empress แล้วนะคะ ได้ไพ่10 8ไม้เท้าไม่ใช่10นะคะ8ดาบขออภัย8ดาบ8เหรียญ Wheel of Fortune ค่ะ Emperor ค่ะ Strength โอเค นะ เท่าที่เห็นเนาะไพ่ใหญ่คุณค่อนข้างจะเยอะ อิทธิพลค่อนข้างจะเยอะนะคะไพ่ใหญ่มีไพ่อะไรบ้าง มีไพ่ The Fool เนาะ Hermit The Fool Empress The World นะคะ Wheel of Fortune The Emperor แล้วก็ Strength ไพ่ใหญ่คุณเยอะมากนะคะ ชาวราศีธนู แสดงว่าในเดือนนี้นะ แสดงว่าในเดือนนี้นะ เดือนมิถุนาเนี่ยเนาะอิทธิพลค่อนข้างจะเกิดขึ้นกับคุณเยอะ อิทธิพลเรื่องใหญ่ๆ เรื่องดีๆนะคะ ตัวคุณนะคะในเดือนนี้เนาะชาวราศีธนูคุณอะตัวคุณอะเดือนนี้คุณอยากพักผ่อน คุณอยากพักผ่อน คุณอยากหลั่นล้า คุณอยากออกไป หาโอกาสหาประสบการณ์อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่ง ถามว่าด้วยความที่คุณอยากออกไปหาโอกาสหาประสบการณ์เนี่ย คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มร้อยไหมเต็มเปี่ยมเลย และไพ่ Queen of Swords นะ คือปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามา คุณไม่กลัว คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะเดินหน้านะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดคาดหวังคือคุณอยากเรียนรู้ คุณอยากหาประสบการณ์ คุณอยากเรียนรู้ คุณอยากมีความรู้ คุณอยากท่องโลกกว้างไพ่ The World เนาะ บางคนอาจจะอยากไปเที่ยวต่างประเทศ บางคนอาจจะอยากไป ทำงานกับบริษัทต่างชาติอะไรเงี้ย ซึ่งโดยส่วนตัวโดยพื้นฐานจริงๆเนาะ ครอบครัวของคุณก็สมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อม ตัวคุณสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้วนะคะ <coughs> ตัวคุณก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรในเรื่องพื้นฐานของชีวิตนะคะ <coughs> ขออภัย เนาะแต่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตก็คือปัญหาที่มันอยู่รายล้อมรอบตัวคุณอะปัญหามันก็ยังเยอะนะคะ คุณยังไม่พร้อมหน้าที่จะเปิดหน้าเผชิญกับปัญหาเลย นะคะ ไพ่บอกว่า8เหรียญมาอยู่ตรงเนี้ยไพ่บอกว่าขอให้คุณมีความพยายาม นะ ความพยายามอะ เนาะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น <laughs> สุภาษิตเนาะสุภาษิตอันเดิมๆที่มันยังใช้ได้อยู่ณปัจจุบันนะคะ หมายถึงว่าความพยายามความขยันความหมั่นเพียรของคุณนี่แหละ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งบางทีคนรอบข้างเขาก็มองว่าปล่อยไปเถอะนะมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณก็ได้ช่วงนี้นะคะ มันเหมือนเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานำพานะคะ เพราะว่าในใจคุณคุณคิดอยู่ว่าคุณต้องประสบความสำเร็จ ไพ่ The Emperor ขึ้นมา คุณต้องประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้อง มี โอกาสที่จะได้เป็นผู้นำโอกาสที่จะได้ ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้นะคะ แต่สุดท้ายไพ่ Strength ความอดทน ความพยายาม ความแข็งแกร่งของคุณน่ะ มันจะช่วยคุณได้นะคะ เนาะบอกเลย <coughs> ไพ่สวยไหมไพ่สวยไพ่ดีอะค่ะเนาะไพ่ของคุณเดือนนี้ คุณต้องมีความพยายามเยอะ นะคะ ในเดือนนี้นะ ชาวราศีธนู อ่ะ <coughs> มาดูค่ะ ชาวราศีธนู เดี๋ยวจะเจาะลึกให้ทีละเรื่องนะคะ ขอเปิดไพ่ให้ในเรื่องของการงาน การงานชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของการงานชาวราศีธนู การงานของคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณก็ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว ในเรื่องของการงานและในเรื่องของการงานคุณไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครนะคะไพ่ Justice ขึ้นมานะ แล้วก็ไพ่ Queen of Pentacles เพราะว่า คุณทำงานเพื่อหาเงินนะ เพื่อหาเงินเพื่อจะได้บริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีนะคะ งานมาคู่กับเงิน แล้วก็มีไพ่8เหรียญเข้ามา ฉะนั้นในเรื่องงานของคุณในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีธนูคุณต้องพยายามเนาะ ความพยายามความอดทนความเก่งของคุณนี่แหละนะคะ ความขยันหมั่นเพียรของคุณนี่แหละ จะนำพามาซึ่งความ ความสำเร็จในเรื่องของการงานไม่ว่าจะทำงานอะไรแล้วก็ทำให้ครอบครัวแฮปปี้แล้วก็มีความสุขด้วยนะคะนี่คือ ไพ่ในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูนะ มาดู ในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินชาวราศีธนูนะคะเป็นอย่างไรบ้างมาดู การเงินเนาะ การเงินชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะชาวราศีธนูคุณรู้สึกว่าคุณใช้เงินแบบ หมดไปกับเรื่องของการสังสรรค์ กับกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ ถามว่าคุณแฮปปี้ไหมในเดือนนี้เดือนนี้คุณแฮปปี้ในเรื่องของมีความสุขในเรื่องของการใช้เงินมีความสุขในเรื่องของ ความแบบว่าความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินคุณไม่ขาดนะเดือนนี้นะของชาวราศีธนูคุณมีเงินนะ <coughs> คุณมีเงินให้ใช้จ่ายคุณมีเงินให้ใช้จ่ายในครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความสุขและก็เงินคุณได้มาจากเรื่องของการงานนะคะบอกเลยการเงินของคุณเด่นการเงินของคุณไม่ขาดแล้วก็มีสิ่งที่การเงินของคุณอาจจะหมดไปกับเรื่องของการสังสรรค์แล้วก็อาจจะหมดไปกับเรื่องของการ ใช้จ่ายหมายถึงว่าอยากได้นู่นนี่นั่นอาจจะหมดไปกับตรงนี้นะคะแต่ว่าการเงินของคุณมาจากการงานนะคะอ่ะ มาดูในเรื่องของ โชคลาภ โชคลาภของชาวราศีธนู โชคลาภนะคะ โชคลาภชาวราศีธนูตัวโชคลาภนะโชคลาภของคุณมาเลยค่ะ King of Wands เด่นในเรื่องของการงานมาก่อนเลย ราชินีถือดาบเนาะ The Sun ค่ะ อ้าวคุณมีโชคลาภนะ โชคลาภของคุณมาจากเรื่องของการงานเรื่องของการทำงานเรื่องของ ความมุ่งมั่นความตั้งใจและความที่อดทนประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะคุณอาจจะได้โชคลาภแต่โชคลาภมันก็มากับความทุกข์เนาะทุกขลาภนั่นแหละนะคะต่อให้คุณมีโชคลาภนะคะแต่ว่าคุณต้องเอามาคลี่คลายปัญหาที่มีอยู่นะคะโชคลาภของคุณเด่นในเรื่องของการงานนะบอกแล้ว <coughs> เนาะ นะเห็นไหมพอไพ่ใบนี้ขึ้นมามันเหมือนทุกขลาภจริงด้วยนะ ถ้าอยากเสี่ยงก็ลองดูนะคะเนาะแต่โชคลาภของคุณมาจากที่ทำงานนะคะฉะนั้น มันอาจจะได้มาแล้วก็อาจจะ เขาเรียกว่าทุกขลาภนะมาดูในเรื่องของสุขภาพดีกว่า สุขภาพของชาวราศีธนูโชคลาภไปแล้วนะสุขภาพของชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนนะจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องสุขภาพนะคะ ให้ไปดู สุขภาพชาวราศีธนูนะคะ สุขภาพถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงค่ะแข็งแรงแข็งแกร่งมุ่งมั่นนะคะสุขภาพดีค่ะสุขภาพดีให้ระวังแค่ข้อขาข้อเข่านะคะแต่โดยรวมน่ะดีแต่ถ้าใครเจ็บป่วยก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นช่วงที่ร่างกายคุณเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะคะเพราะว่าคุณได้รับโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะแสดงว่าสุขภาพคุณดีนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่อยากบอกอยากแนะนำอยากเตือนอะไรบ้างนะคะของชาวราศีธนู ในเดือนมิถุนายนนี้นะ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรมีคำเตือนอะไรดีๆบ้างขอ2ใบขอใช้ไพ่โชคดีมีสุขนะคะ2ใบ คำเตือนคำแนะนำ ส่วนมากช่วงนี้จะได้ใบนี้กันเยอะ คำเตือนนะคะคำเตือนคำแนะนำในช่วงนี้เนาะ <coughs> หรือว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณชาวราศีธนูนะคะช่วงนี้จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งลาภยศสรรเสริญเข้ามานะคะในชีวิตของคุณสำหรับใครที่ทำงานในหน่วยงานในองค์กร ต่างๆหรือในบริษัท อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเงินเดือนเพิ่มขึ้นหัวโขนเข้ามานะคะอันนี้ ถ้าเป็นเรื่องของการบอกการเตือนหมายถึงว่าคุณอย่าหลงในอำนาจอย่าหลงในหัวโขนอย่าหลงในสิ่งที่ จอมปลอมนะคะให้อยู่ในโลกของความเป็นจริงแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยฉัน ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งฉันต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่ฉะนั้นคุณก็จะต้อง จัดการตรงนี้ให้ดีอย่าหลงนะอย่าหลงระเริงในลาภยศสรรเสริญแล้วก็ <coughs> ในเรื่องของการพูดจาเนาะให้ระวังเนาะ ให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาเนาะบางทีการพูดจาของคุณพูดจาขวานผ่าซากพูดจาไม่นาวไม่มีน้ำหรือทำให้ ไปทะเลาะพ่นน้ำลายกับคนอื่นมันจะมีผลเสียกับคุณมากกว่าผลดีนะคะฉะนั้นให้ระวังเรื่องการพูดให้ระวังเรื่องการคำพูดที่จะพูดออกไปหรือพูดออกไปว่ามีผลกระทบกับใครบ้างอะไรบ้างมันก็จะทำให้ เกิดผลเสียกับเรานะคะนี่คือเป็นคำเตือนนะคะของชาวราศีธนูในเดือน มิถุนายนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะอย่าลืมนะคะการทำนายดวง ไม่ใช่ดวงของใครฉะนั้นดูอย่างมีสติแล้วก็เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะคะแล้วก็ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ